คุณผู้ชมคะสำหรับช่วง Investment Minute นาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนในวันนี้ค่ะ เราจะพาไปดูความน่าสนใจของตลาดประเภทของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ พูดคุยกับคุณธีราธรประพันธ์พงศ์นะคะ ผู้บริหารจาก CBRE ประเทศไทย ขณะนี้อยู่ในสายแล้วคุณธีราธรสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ภาพความน่าสนใจสำหรับตลาดอพาร์ตเมนต์ให้เช่าในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร คุณธีราธรมีมุมมองต่อ demand แล้วก็ supply ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับผมเรา มีออกแบ่งเป็น2ประเภทนะครับคืออพาร์ตเมนต์ธรรมดากับ service apartment นะฮะสิ่งที่จะพูดอพาร์ตเมนต์ธรรมดาตอนนี้เนี่ยเรามีปัจจุบันมี supply อยู่ที่ 11,600 ยูนิตนะฮะซึ่งเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยจากปลายปีที่แล้วแต่ว่าการเข้าพักอาศัยของอพาร์ตเมนต์ประเภทนี้เนี่ยค่อนข้างสูงคือแตะอยู่ที่
ค่ะ
95% ครับ
ค่ะ
เนื่องจากอพาร์ตเมนต์พวกนี้เนี่ยเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาพักเป็นระยะยาวคือสัญญาเช่าเนี่ย1ปีหรือ2ปีขึ้นไป สำหรับในส่วนที่เป็น service apartment เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ให้บริการทำความสะอาดมีคล้ายๆกับเหมือนโรงแรมนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนยูนิตอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
15,600 ยูนิตเพิ่มขึ้นจำนวน 600 ยูนิตจากปลายปีที่แล้วอัตราการเข้าพักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80% ตกลงจากไตรมาสที่แรกประมาณ 82% ลงมา 2% นะฮะเนื่องจากการเข้าพักของลักษณะอพาร์ตเมนต์ประเภทนี้เนี่ยเรารับระยะสั้นด้วยนั่นคือ1เดือน2เดือน3เดือนขึ้นไปก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นการอัตราการเข้าพักค่อนข้างผันผวนนะครับสำหรับในส่วนของ
ค่ะ
demand เนี่ยเหล่านี้เป็นใครก็คือจะเป็นชาวต่างชาตินะฮะที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ย จาก record ล่าสุดที่มีจากกรมกองตรวจคนเข้าเมือง อยู่ที่ประมาณ 65,000 คน เพิ่มขึ้นประมาณ 12% จากปีที่แล้วนะครับและรวมถึงพวกระยะสั้นที่มากันเป็นแบบนักท่องเที่ยวซึ่งเพิ่มขึ้นประมาณ 20% ต่อปีครับผม
ค่ะแล้วตรงนี้มองโอกาสสำหรับผู้ประกอบการไว้ยังไงบ้างคะทั้งในแง่ของผู้ที่จะไปลงทุนในพื้นที่แล้วก็ทางด้านของ Service Apartment ด้วยค่ะ
คือสำหรับdeveloper รายที่มีประสบการณ์ในการทำ อพาร์ตเมนต์หรือ service apartment อยู่แล้วเนี่ยเราคงต้องมองที่ทำเลครับว่าโอเคทำเลที่ยังเป็นที่นิยมอยู่ก็คงจะเป็นแถวสุขุมวิทหรือว่าเซ็นทรัลลุมพินีหรือว่าใกล้รถไฟฟ้าเหล่านี้ยังเป็นที่ต้องการของผู้เช่าอยู่ครับผมส่วนในส่วนของ นักลงทุนรายใหม่ที่ยังไม่เคยทำอาคารประเภทลักษณะนี้เนี่ยคงต้องศึกษาในเรื่องของ demand ให้ค่อนข้างชัดเจนว่าผู้เช่าต้องการแบบไหนมากกว่าหรือว่า ทำออกมาให้ตรงกับความต้องการของผู้เช่าให้มากที่สุดนะครับ
ก็นอกเหนือไปจากในแง่ของที่พักแล้วยังต้องตอบสนองความต้องการของผู้ที่จะเข้ามาเช่าด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วโดยอย่างยิ่ง
แล้วฟังค่ะ
service apartment นี่คู่แข่งก็คือโรงแรมนะฮะเพราะว่าคล้ายกันครับ
ค่ะ ฟังจากตรงนี้เห็นถึงโอกาสแล้วแล้วความเสี่ยงสำหรับธุรกิจประเภทนี้หรือการลงทุนประเภทนี้มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องเฝ้าระวังบ้างไหมคะ
คือโดยหลักแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการอัตราการเข้าพักคือ owner ของแต่อาคารส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะมุ่งว่าอาคารตัวเองต้องมีการเข้าพักที่สูงที่สุดหรือว่านานที่สุด 95% หรือ 100% เพราะนั้น ความเสี่ยงคือผู้เช่าเข้ามาแล้วอยู่ไม่มีความสุข หรือว่าอยู่แล้วมีประสบปัญหา service ไม่ได้ service ไม่ถึงเขาก็ออกเพราะฉะนั้น occupancy ตรงนี้จะ drop ลงเพราะฉะนั้นเราก็แนะนำว่าควรจะมีการ สำรวจความบริการของอาคาร หรือว่าพนักงานในอาคารบริการเป็นอย่างไร เพื่อพัฒนาปรับปรุงบริการในตรงนี้เพื่อให้ผู้เช่าอยู่กับเราได้นานที่สุดนะครับ
ค่ะยังไงวันนี้ขออนุญาตตรวจสอบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณธีราธรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและนั่นก็คือมุมมองจากคุณธีราธรนะคะ ผู้บริหารจาก CBRE ประเทศไทยค่ะ โอกาสในการดำเนินต่อไปของธุรกิจตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าผู้ที่ต้องการจะเข้ามาลงทุนค่ะ เน้นไปที่ทำเลเลือกทำเลที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ดี ถ้าอย่างในกรุงเทพมหานครเอง เส้นของสุขุมวิทเส้นรถไฟฟ้าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทำเลที่เหมาะสมในการตัดสินใจลงทุน นอกเหนือไปจากนั้นค่ะ เรื่องของการสร้างบริการให้เข้าถึงใจของลูกค้าที่มาใช้บริการ โดยส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวต่างชาติ เพราะมีคู่แข่งสำคัญ ก็คือธุรกิจประเภทโรงแรม อันนี้เป็นเหมือนอีกหนึ่งความเสี่ยงหรืออีกหนึ่งปัจจัยที่ผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องคำนึงถึงด้วยนะคะ และนี่คือทั้งหมดค่ะของ Investment Minute นาทีพลิกกลยุทธ์การลงทุนประจำวันนี้ค่ะ